ป๊าป๊า
อะไร
ป๊าป๊าเอาท้ายรถสีเขียวอีกอันหนึ่งลงมายัง
ไม่รู้ป้าจะทำงานก่อนเดี๋ยว สิ่งใดก็ตามที่เหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดเหล่าซาตานทั้งหลายนะเหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจนะเหล่านักพญานาคสายดำนาคาสายดำทั้งหลายเหล่า จอมขมังเวทนะหมอผีร่างทรงพระสงฆ์แม่ชี นะเกจิอาจารย์ใดๆก็ตามนะสิ่งใดก็ตามที่ใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย พลังอภิญญาตบะฌานญาณใดๆก็ตามนะเดรัจฉานวิชาวิชาทั้งหลายศาสตร์มืดทั้งหลายศาสตร์อาถรรพ์ทั้งหลายในการสะกดจิตควบคุมจิตบังคับจิต ปิดกั้นจิตปิดกั้นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ นะแล้วก็ ใช้ในการจูงจิตทั้งหลายดึงดูดลาภสักการะจากผู้คนทั้งหลายมาสนองตนเองสนองตัณหาตนเองทั้งหลายก็ตาม นะการใช้อิทธิฤทธิเดชอภิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคมใดๆก็ตาม ในการ ปั่นจิตปั่นใจใช้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ใช้เงื่อนไขในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายใช้ความขัดเคืองใจใช้ความรู้สึกน้อยอกน้อยใจใช้อารมณ์กรรมทั้งหลายใช้อารมณ์กรรมทั้งหลายของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะใช้ทิฏฐิอคติความเกลียดชังของภาคมืดภาคมาร นะใช้ความลำเอียงของภาคมืดภาคมารใช้การปิดกั้นปิดบังความจริงให้รับรู้เพียงครึ่งเดียวนะในการก่อให้เกิดความลำเอียงก่อให้เกิดอคติทั้งหลายในการทุ่มเถียงทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งนะการทิ่มแทงเชือดเฉือนซึ่งกันและกันนะการเอาชนะค้าคานด้วยวาจาก็ตามด้วยทิฏฐิทัศนะทั้งหลายก็ตามจนกลายเป็นความแตกแยกจนกลายความแตกสามัคคีหย่าร้างแยกทางในครอบครัวผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามทั้งหมดสิ้นนะสิ่งใดก็ตามที่ ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีที่วาสนาบารมีนะจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิดนะ ใช้วัตถุสิ่งของใช้เป็นสื่อนะใช้เครื่องประดับใช้เสื้อผ้าใช้อาหารยาน้ำนะหรือว่าใช้ การแตะตัวทั้งหลายก็ตามใช้ วัตถุคุณไสยมนต์ดำทั้งหลายก็ตามน้ำมันพรายใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะ การปั่นจิตปั่นใจสั่งจิตสั่งใจทั้งหลายนะการ ใช้ ไสยกามทั้งหลายใช้ ยานกรรมอารมณ์ทั้งหลายทั้งหมดสิ้นนะในการดูดพลังชีวิตผ่านการเสพกามทั้งทิพย์ทั้งหยาบทั้งหมดทั้งมวลนะหรือว่าการใช้พูดคำพูดวาจาทั้งหลายก็ตามนะในการสะกดกดข่มเพื่อดูดพลังชีวิตก็ตามนะสิ่งใดก็ตามที่เคยใช้ติริเดชพิญญาตบะฌานญาณคุณไสยมนต์ดำคาถาคม นะเวทมนต์ทั้งหลาย นะในการสร้างภาพและเสียงนะ แทรกซ้อนแทรกแซงในความฝันก็ตามหรือสร้างนิมิตสร้างเรื่องสร้างราวด้วยความโกหกหลอกลวงนะเพื่อควบคุมจิตวิญญาณของผู้โปรดสัตว์เอาไว้ให้วกวนวนเวียนนะอยู่ในเรื่องราวเหล่านั้นนะเพื่อควบคุมบงการหรือเพื่อทำลายทีมโปรดสัตว์ทั้งหลายเพื่อทำลายครอบครัวผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นนะการ ใช้บารมีของ ผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายเป็นสื่อนะในการเผยแพร่พลังงานมืดๆออกไปนะผ่านการทำวัตถุสิ่งของทั้งหลายผ่านการทำ tensor ring ก็ตาม orgonize ก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็ การใช้อิทธิฤทธิเดชนะ ในการดลบันดาลให้เกิดความเจ็บไข้ได้ป่วยนะก่อให้เกิดอุบัติเหตุก่อให้เกิดการบาดเจ็บ นะก่อให้เกิดการสูญเสียในทรัพย์สินนะการทำลายข้าวของทรัพย์สินของเหล่าผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาทั้งหมดทั้งสิ้นนะหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่ได้เคยใช้อิทธิฤทธิเดชนะในการ ก่อให้เกิดอุบัติเหตุนะทางรถลาก็ตามนะทางร่างกายก็ตามนะแล้วก็ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการโปรดสัตว์ทั้งหลายก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในสัญญาณอินเทอร์เน็ต ใดๆก็ตามทั้งหมดทั้งสิ้นนะแล้วก็ก่อให้เกิด ความเดือดร้อนรำคาญในทุกๆรูปแบบนะการรบกวนรังควานนะจากผู้คนทั้งหลายก็ตามที่ถูกซ้อนมาหรือพวกจิตวิปลาสทั้งหลายก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นนะการใช้ ยาวิถีนะในการแทรกซ้อนแทรกแซงปั่นจิตปั่นใจใส่ร้ายป้ายสีนะทำตัวเป็น ยุตัวยุตัวแย่ตัวยุแย่ทั้งหลายนะก่อให้เกิดความแตกแยกแตกสามัคคีในทีมโปรดสัตว์ทั้งหลายนะการใช้ อิทธิฤทธิ์ฤทธิ์เดชใดๆก็ตามนะในการข่มขู่คุกคามนะเป็นสร้างเป็นพรายกระซิบทั้งหลายก็ตามข่มขู่คุกคาม นะก่อให้เกิดความริเสบริค้าต่อพระธรรมก็ตามนะ ปั่นข้อมูลเท็จทั้งหลายนะก่อให้เกิดความริเสบริค้าออกห่างก่อให้เกิดความเคลือบแคลงระแวงสงสัยก่อให้เกิดความออกห่างจากพระธรรมออกห่างจากองค์มหาบารมีทั้งหมดทั้งสิ้นต่อทุกๆภาคส่วนนะหรือว่าการใส่ร้ายป้ายสีสร้างเรื่องสร้างราวสร้างข่าวลือข่าวลวงนะเพื่อ ทำลายนะองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้นนะการควบคุมบงการผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายไว้ใช้งานนะการ ก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในกิจการงานทั้งหลายในธุรกิจทางการทำธุรกิจการค้าการขายนะการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตทั้งหลายนะการติดขัดข้องคาในทรัพย์สินเงินทองในรายรับรายได้นะปิดกั้นปิดบังร้านค้านะปิดกั้นปิดบังการขายทั้งหลายก็ตามทีนะต่อของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายนะก่อให้เกิดความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งในการทำงานทั้งหลายนะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งในครอบครัวของผู้โปรดสัตว์ทั้งหลายจนกลายเป็นการแตกแยกแตกสามัคคีหย่าร้างแยกทางกันก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีการผู้เพศกรรมลักษณกรรมที่เอ่ยถึงแล้วก็ดีไม่เอ่ยถึงแล้วก็ดีนะ ที่ได้เคยกระทำกับผู้โปรดไว้องค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายไว้ทำกับวัดวาศาสนาไว้ก็ตามนะการแอบแฝงการซ่องสุมกำลัง ทุกๆอย่างนะของภาคมืดภาคมารตลอดถึงบริวารทั้งหลายทั้งหมดสิ้นนะให้วิบากกรรมทั้งหมดทั้งมวลเหล่านั้นได้ย้อนกลับตีกลับสะท้อนกลับสะกดกลับกักขังตัวมันเองกลายเป็นความเจ็บปวดทุกข์ทรมานกลายเป็นความบีบคั้นกดดันกลายเป็นความทนได้ยากกลายเป็นความวิปริตวิปลาสคุ้มคลั่งฟั่นเฟือนในจิตในใจ นะกลายเป็นไฟบรรลัยการแผดเผาทั้งกายทั้งใจนะจน ทุกข์ทรมานสาหัสสากันชั่วกัปชั่วกัลป์ต่อทุกๆภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นผู้กระทำก็ตามที ผู้สั่งการให้กระทำก็ตามทีส่งจิตมากระทำจากระยะไกลส่งพลังงานร่วมมากันในการกระทำก็ตามที นะหรือว่ามีส่วนในการหัวเราะเยาะเย้ยสะใจนะหรือเป็นผู้สังเกตการอยู่ก็ตามทีทั้งหมดทั้งสิ้น นะให้มีส่วนในการถูกสะกดถูกจองจำนี้โดยทั่วกันไปตลอดกาลเทอญ โส โสโสแล้วภาคหยาบทั้งหลายนะที่
รู้แล้ว จุดหนึ่ง
ได้ มีส่วนในการร่วมมือกับภาคมืดภาคมารในการทำกิจต่างๆทั้งหลายนะก็ให้ บารมีทั้งหมดทั้งสิ้นนะถูกปิดกั้นปิดบังก่อให้เกิดความติดขัดข้องคาในการเป็นการอยู่การใช้ชีวิตการทำมาหากินนะการหาลาภสักการะก็ตามทีนะก่อให้เกิดการ เสื่อมเสียชื่อเสียงก่อให้เกิดความลังเลสงสัยต่อตัวเองต่อ จนกลายเป็นความ แบ่งแยกแตกแยกกันเองการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันเองทำร้ายเข็นฆ่าประหัตประหารซึ่งกันและกันเองในหมู่เหล่าภาคมืดภาคมารที่เป็นภาคหยาบทั้งหลายทั้งหมดสิ้น นะสิ่งใดก็ตามที่ดูดพลังชีวิตดูดพลังบารมีอธิวาสนาบารมีจากภาคส่วนต่างๆไปใช้ในทางที่ผิด นะแม้กระทั่ง องค์มหาบารมีเองก็ตามนะให้สิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วก็สิ่งที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยทั้งหลายจากองค์มหาบารมีทั้งหลายไปทั้งหมดทั้งสิ้น สูญสลายกลับคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไป นะทุกกรณีการผู้เพศกรรมลักษณกรรมของเหล่าภาคมืดภาคมารพญามารพญามารต่างดาวต่างดาวฝ่ายมืดเหล่าซาตานทั้งหลายนะพญานาคสายดำนาคาสายดำนะเหล่ายักษ์เหล่าอสูรเหล่าปีศาจเหล่าเกจิอาจารย์หมอผีร่างทรงจอมขมังเวททั้งหลายพระสงฆ์แม่ชีใดๆก็ตามที่เคยใช้อิทธิฤทธิ์เดชพิญญาตบะจันยานคุณไสยมนต์ดำคาถาคมเวทมนต์ทั้งหลาย นะศาสตร์มืดศาสตร์ อาถรรพ์ทั้งหลายเดรัจฉานวิชาทั้งหลาย ทั้งหมดสิ้นนะที่ไม่เหมาะไม่ควรต่อโลกธาตุต่อสังวัตมาต่อผู้โปรดสัตว์องค์มหาบารมีครูครูบาอาจารย์มาทั้งหมดสิ้น นะต่อพระศาสนาก็ตามนะทุกอย่างอโหสี อโหสี อโหสี โส โสโส หยาดน้ำหน่อย ทุกชีวิตจิตวิญญาณทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลเถิด โส โสโส